เพื่อนๆคะ ตอนนี้พวกเราก็เดินออกกำลังกายนะคะ กำลังมุ่งหน้าไปที่ Southern Cross Road นะคะ ก็คือที่ตรงไปด้านโน้นนะคะ แล้วก็แต่พวกเราจะไปด้านด้านนี้ค่ะ ขึ้นไปข้างบนไปโคฮิมารามาโรดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆชมวิวตรงตรงนี้ corner ตรงนี้ บ้าน เอ่อบ้านของประชาชนนะคะ มันจะเนินๆเขาลงไปนะคะ นี่มันมันจะ slope ลงไปนู่นนะคะ นี่มันเป็นเนินนะคะ เป็นเนินแล้วก็ slope ลงไป ตรงข้างล่างก็เป็น park มาดิวฟาร์มนะคะ มันมีหลายซอยที่ทะลุไปหา มาดิวฟาร์ม มาดิวฟาร์มก็เป็น park สวนสาธารณะที่สำหรับออกกำลังกายแหละค่ะ เออมันจะเป็นเนินเขาอย่างนี้แหละค่ะแต่ทีนี้ อ๋อทีนี้อะไร เวลาเวลาฝนตกมันก็น้ำไม่ท่วมค่ะ โอเค เราจะเดินกลับกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ olive tree ต้นมะกอก นกไอเนี้ยนกนี่เยอะเยอะอันนี้ทุยอ๋อตัวดำๆนี่ทุย ทุย นกกระจอกเยอะค่ะคุณผู้ชม ค่ะตรงนี้นะคะเพื่อนๆพอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ปะ นี่ข้างหน้าของเรานี้คือ โรงเรียน high school นะคะ โรงเรียนมัธยมนะคะ เรียกว่า Seven College นะคะ หลานสาวก็มาเรียนที่นี่แหละค่ะ หลานสาวก็มาเรียนที่นี่ก็คือเดินมาจากบ้านแค่ไม่ถึงสิบนาทีเนาะ สะดวกสบายมากๆค่ะอันนั้นคือป้ายรถเมล์ ด้านโน้นนะคะ ทางโน้นก็ไปมีดอแบงค์นะคะที่ไปทำงานนะคะพรุ่งนี้ไปตรงนี้แหละ อันนี้ป้ายรถเมล์นะคะรถเมล์ที่ผ่านนะคะ มีเจ็ดหก รถเมล์กำลังมา อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่บริการ ค่ะ โรงเรียนมัธยมก็จะมีสนามกว้างนะคะ ด้านหลังนี่สนามกว้างมาก สำหรับออกกำลังกายเล่นกีฬาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อาคารก็มีหลายหลังด้วย แล้วก็มีเป็น มีการมีมีคลาสสอนนะคะ กลางคืนก็มีนะคะสำหรับผู้ใหญ่ก็มีนะคะ พวกออกกิจกรรมอาจจะเป็น cooking หรือว่า painting นะคะ คือแบบเวลาที่เด็กมัธยมเขาไม่เรียนนะคะ ก็จะมีเช่นช่วงบ่ายช่วงค่ำ เสาร์อาทิตย์ ช่วงกลางคืนประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็เคยไปสอน อาหารไทยอะค่ะ ไปสอนอยู่นานอยู่ เป็นปีนั่นแหละ เป็นคุณครูสอนอาหารไทย ทีนี้ มันก็ไม่มีเวลาไปทำแล้วมันเหนื่อยมาก แต่ก็จะมีนั่นแหละคุณผู้ชม stadium สำหรับ ทำกิจกิจกิจกรรมนะ stadium เนาะ สำหรับแสดงแสดง คอนเสิร์ตก็ก็ได้ค่ะ แสดงคอนเสิร์ตหรือว่าประชุมนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้ก็เดินย้อนแสงนะคะ เดินย้อนแสงพระอาทิตย์กลับบ้านนะคะ ชมบรรยากาศ <laughs> บนท้องท้องถนนนะคะ ช่วงเย็นๆนี่แหละรถก็จะเยอะ เพราะว่าเขาก็เลิกงานกันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้คือโรงเรียนปิดปิดนะคะ ก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็คือช่วง เพิ่งจะปิดไปหนึ่งอาทิตย์ โรงเรียนปิดสองอาทิตย์ค่ะ ที่เห็นรถเนี่ยก็คือผู้ปกครองเพิ่งจะเลิกงาน ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่รถมาจากโรงเรียน มาจากออฟฟิศ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ สนามเล่นฟุตบอล ตรงนี้อีกแล้วด้านหลังอีกนะคะ ของโรงเรียน High School Seven College อันนี้ก็ป้ายรถเมล์นะคะเพื่อน ป้ายรถเมล์ เพื่อนคะนี่คือแยก Capel Road นะคะ ที่เราออกจากบ้านมานะ เราก็มาถึงตรงนี้เราก็ถ้าไป Meadowbank เราก็ตรงไปนะคะ ตรงไปตรงไปตรง ตรงไปนี่เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไป East Street นะก็เลี้ยวขวานะคะ สามแยกนี้นะคะ อากาศค่อนข้างเย็นค่ะวันนี้นะคะ องศาอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ แดดออกมาอุ่นๆ ก็โอเคแหละไม่มีฝน เพื่อนคะนี่ต้นพาล์มเนี่ย ของซอยนี้นะ สวยมาก ต้นใหญ่มากคุณผู้ชม นู่นหลายต้นเข้าไปนู่น ตอนเย็นนะ นกกระจอกนะ มาขึ้นนอนโอ้ยร้องเสียงดังสนั่น หวั่นไหวคุณผู้ชมคะ ก็ก็เป็นบ้านของเขาเหมือนเราแหละเราก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันหาที่นอนเนาะ อันนี้คือต้นสนที่แบบสวยมาก สวยยาวขึ้นไปนู่นคุณผู้ชม จะให้ดู ปื๊ดสูงมาคักแล้วล่ะ ต้นสนนี่ยังงามกระดกกระแด งามงาม จับให้มึง นี่ อันนี้ก็ถนนโคฮิมารามานะคะเพื่อนๆใกล้จะถึงบ้านแล้วนะ เนี่ยจำได้ไหมตรงนี้ที่เราเดินไปอ่ะ เดินไปแล้วก็เลี้ยวไปนู่นไปที่ทำงานเนาะ อืมบ้านหลังนี้คุณผู้ชม เขาต้องการขาย นี่ค่ะ อืม ก็คือ auction แหละ auction ก็คือประมูลค่ะคุณผู้ชม กำแพง ดีดีแข็งแรงมากกำแพง กำแพงแบบนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชม มันเป็นอิฐที่แบบค่อนข้างแข็งแรงนะคะ การสร้างบ้านน่ะ แบบนี้ก็โอเค แต่นี่เขาทำเป็นกำแพงค่ะ หนามากเลย หนาตึ๊บ คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้นะ สวยๆ แล้วก็มีนกฮูกนะ อยู่หน้าบ้านเขา โอเค I don't want it to be in my phone. No, no, not nice. เพื่อนๆคะ อันนี้คือต้น cherry blossom เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ออกดอกค่ะ สีชมพู สีขาว ชมพูอ่อน ชมพูแก่ ถ้าเขาออกดอกเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยเราชอบตรงนี้มากเลย นี่ มันจะเป็นเนี่ยล็อกหญ้าเนี่ยค่ะ นี่ค่ะกำลังตุ่มๆอยู่นะคะ เพื่อนๆนี่ เห็นไหม ดอกกำลังมานะนี่ เห็นปะ อีก อีกสักประมาณเดือน เดือนหนึ่งก็ออกดอกแล้ว อันนี้เพื่อนบ้าน <laughs> บ้านของโทนี่ แกก็ชอบตัดต้นนี้แหละต้นสนเขาแกไม่ให้มันยาว แล้วก็ตรงเนี้ยตัดได้ดี นี่ นู่น สนามมันทำได้ดีนู่น โอเคค่ะ เพื่อนๆมาถึงบ้านแล้วนะ ขอบคุณนะคะที่เดิน <laughs> เดินมาด้วยกัน เดินชมมาด้วยกันบรรยากาศ นี่ นี่มาถึงบ้านแล้ว วันนี้วันที่สิบเนาะ จุลายเนาะนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนนะคะ ทุกวันนะคะ เดินทางปลอดภัยกลับบ้านนะคะ อืม จะไปเก็บดอกไม้ดีไหม ดอกไม้มีมีสองแบบ นี่มีแบบนี้ กลับเดินไปอีก นี่นี่นี่ สวย ไม่เก็บหรอกเนี่ย เก็บตรงที่เขาร่วงแล้ว ถ้าอยากเก็บอะ โอเค ขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อน ขอบคุณค่ะ นี่ ดอกไม้สวย